ฮัลโหล สวัสดีค่ะสายเทมีเอาค่ะ ก็วันนี้นะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตหลายๆอย่างทุกอย่างเลยละกันนะคะ แล้วก็เป็นคลิปทักทายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหายไปนานเกินไปนะสำหรับคลิปวิดีโอ ก็ มีกล้องกับคอมใหม่แล้วนะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีรีวิวที่เต็มรูปแบบแล้วก็สวยงามแน่นอนนะคะ ขอติดตามรอกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ากำลังฝึกตัดต่อฝึกใช้กล้องอะไรอย่างนี้อยู่นะคะก็ส่วนเรื่องผิวหน้านะคะ ตอนนี้อัปเดตกันนิดนึงก็คือทำอยู่ 3 อย่างหลักๆนะคะ ก็คือฉายแสงรักษาสิวที่โฟนิกสยามวันนะคะ แล้วก็ลาเลนคลินิกตรง ทางลง BTS สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ลงไปก็จะเจอนะคะลาเลนคลินิกทำ Q-Switch ND YAG นะคะ ก็คือเกี่ยวกับแบบว่า หน้าขาวใสลดริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะหลุมตรงหลุมสิวช่วยหมดแล้วก็รักษาสิวที่ Medicare Clinic นะคะ ที่แฟชั่นไอแลนด์ แต่เดิมเนี่ยทรายอัพในเพจในทุกสิ่งไปแล้วว่าทรายรักษาที่นีตานาถคลินิกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทรายเปลี่ยนแล้วนะ มาเป็น Medicare นะคะ ตอนนี้นะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็มีเลเซอร์กำจัดขนใต้วงแขนนะคะ ที่ เอเมดคลินิกตรง Digital Gateway นะคะ ที่สยามเหมือนกัน อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูหนังหน้ากันนะคะ เป็นการอัปเดตกันนะ อันนี้หน้าสดเลยนะ วันนี้จะไปฉายแสงตามที่บอกไว้ใน Fanpage นะคะ นี่ อันนี้หน้าสดนะ กล้องชัดมากนะ พูดเลย ก็คือเห็นครบทุกรายละเอียดอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ HD ด้วยอะไรด้วย <laughs> นะ ก็ตอนนี้จำหนังหน้าตอนนี้ไว้ให้ดีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยทำ Q-Switch ไป1ครั้ง แล้วก็ฉายแสงรักษาสิวไป2ครั้งแล้วนะคะ หน้าดีขึ้นมา โอเค มันอาจจะยังไม่ใส แต่ว่า คือเห็นจุดด่างดำไหม คือตอนแรกอะมันแบบว่ามันเป็นจุดด่างดำแบบ เต็มไปหมดเลยอะ แต่ตอนนี้มันเหลือแต่จุดใหญ่ๆอะ คือเหลือแต่จุดใหญ่ๆที่แบบหลักๆอะ อันจางๆนี่มันหายไปเลยนะคะ แล้วก็สิวเสวแบบดีขึ้นมาก คือโอเคคนอื่นมองผ่านๆก็อาจจะแบบเอ้ยหน้าก็ยังไม่ใส แต่ว่าตัวเราเองอะเราจะรู้ว่าแบบดีขึ้นมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจอยจะมารีวิวเรื่อยๆนะคะ Q-Switch เนี่ยทำหนแรกก็เห็นผลแล้วในเรื่องของจุดด่างดำรูขุมขน หลุมสิว หน้าขาวใส คือแบบเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ส่วนฉายแสงเนี่ย จอยรู้สึกว่าหน้ามันไม่มันเลยอะคือ มันคงไปช่วยเรื่องแบบว่าต่อมไขมันอะไรข้างล่างหรือเปล่า อันนี้ทรายไม่แน่ใจ แต่ว่า คือหน้ามันไม่มันนะคะ คือ <laughs> งงเลยนะ ก็แต่เรื่องสิวแบบว่ามันไม่อักเสบ มันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นผลเท่าไหร่ คือทรายก็พยายามสังเกตตัวเองเพื่อจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่า ก็ ยังไม่ได้เห็นผลทางนั้นเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องทำไปหลายๆครั้งหน่อย อ่ะ แล้วเดี๋ยวรีวิวคอนแทคเลนส์ด้วยเลย วันนี้ใส่ รุ่นบาร์เป็นยี่ห้อบาร์บี้นะคะ รุ่นเพียว แต่ว่าสีชมพู เห็นไหมน่ารักเนาะ ดูแบบ ดูตาแบบแบ๊วๆ เนี่ยเวลาโดนแสงก็จะชมพูแต่ว่าเวลาไม่ได้โดนแสงมากมันก็จะเหมือนแบบตาหวานๆเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็รุ่นเพียวก็แนะนำแต่ว่ามันจะใหญ่นิดนึงต้องเอารุ่นมินินะคะแต่อันนี้รุ่นมินิก็ยังใหญ่อยู่นะ โอเคแล้วก็วันนี้จะมาพูดเรื่องน้ำหอมนิดนึงด้วยนะคะก็คือน้ำหอมจริงๆก็มี Fanpage ถามทรายเรื่องน้ำหอมมาเหมือนกันนะแต่ว่าทรายก็ต้องบอกก่อนว่าทรายไม่ได้เล่นน้ำหอมนะคะแต่ว่าก็พอรู้บ้างเพราะว่าคือทรายก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เครื่องสำอาง counter brand นะ แล้วเวลาเราไปซื้อเครื่องสำอาง counter brand เนี่ย ส่วนใหญ่คือทรายไม่เล่นน้ำหอมแล้วก็ไม่ได้ซื้อน้ำหอมที่เป็นยี่ห้อน้ำหอมแบบเจาะจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างสมมุติ Chanel หรือว่า Clinique หรือว่ายี่ห้อต่างๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำหอมในยี่ห้อของเขาอยู่แล้วอย่าง Lancôme อย่าง อะไรนะ Dior อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีน้ำหอมของมันใช่ไหมคะก็จะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าว่าเวลาทรายไปซื้อเครื่องสำอางแล้วทรายดมแล้วถูกใจทรายก็จะซื้อกลับมานะมันจะเป็น feel นั้นมากกว่านะคะก็แล้วก็แต่ทีเนี้ยน้ำหอมอะราคามันก็จะแบบว่า 3,000 4,000 แลดูแบบว่าจับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ หลายๆคนก็เลยไปเลือกน้ำหอมที่แบบตลาดนัดหรือว่า แบบเขาเรียกอะไรอะของเลียนแบบไปเลยอะไรเงี้ยทรายก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำน้องๆนะคะที่ว่าแบบอยากเสริมเสน่ห์อยากอะไรเงี้ยก็ แนะนำให้อาบน้ำหรืออะไรให้สะอาดมันก็โอเคแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะใส่จริงๆก็ ทรายแนะนำยี่ห้อ ไม่ได้แนะนำดิคือทรายอ่ะใช้ยี่ห้อ Clinique นะคะรุ่น Happy in Bloom อยู่ที่ตัวหลักๆที่ทรายใช้เกือบทุกวันนะคะที่คนทักว่าหอมหอมอะไรเงี้ยก็คือทรายใช้ตัวนั้นนะคะ ราคามันจะถูกนะพูดเลยเมื่อเทียบกับน้ำหอมทั่วๆแบบเขาเรียกอะไรอะเมื่อเทียบกับน้ำหอมที่มันเป็นแบรนด์แบบ น้ำหอมโดยตรงอะไรเงี้ยเพราะว่าขวดใหญ่สุดอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวทรายเอาขวดมาให้ดูวันหลังนะคะก็แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ The Body Shop นี่ พอดีทรายไปซื้อของสำอางแล้วเขาแถมมานะดูดิ ขวดเหมือนน้ำมันพรายปะ <laughs> น่ารักมากวันนี้เพิ่งลองใส่ครั้งแรกนะคะก็เดี๋ยวติดทนหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าอ๋อลืมบอกตัว Clinique ที่ทรายใช้ก็ติดทนนะคะใช้ได้เลยติดทนทั้งวันอยู่เอาอยู่นะคะแต่ว่าตัวเนี้ย ยังไม่รู้เพิ่งลองใช้ครั้งแรกแต่ว่าเท่าที่ทรายไปดมที่เคาน์เตอร์เกือบจะทุกกลิ่นแล้วเนี่ยทรายรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมัน soft ใสดีนะคือมันแบบ น่าจะเหมาะกับวัยเราอะแบบ คือแบบใสๆอะแล้วก็ดูธรรมชาติดูอ่อนๆแบบ กลิ่นส้มแมนดารินกลิ่นแมกไม้กลิ่นแบบ เฮ้ยลองดูนะคะแล้วก็ราคาจับต้องได้จะอยู่ที่ประมาณขวดใหญ่สุดอยู่ที่ 1,000 1,200 1,300 อะไรเงี้ยแล้วแต่กลิ่นอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้ามันแบบออกมาใหม่ล่าสุดมันก็จะ 1,400 ก็จะแพงนิดนึงนะคะก็ลองไปดมแต่เดี๋ยวตามมารีวิวอีกทีว่ามันติดทนไหมนะคะสำหรับยี่ห้อ Body Shop แต่ว่า แนวกลิ่นโดยรวมแต่ว่ามันเหมาะกับวัยรุ่นวัยใสๆอ่ะเพราะว่ามันจะมีน้ำหอมบางกลิ่นที่ใส่แล้วแบบดูมีอายุไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะโอเควันนี้ก็มาทักทายอัปเดตแล้วก็ หลายเรื่องเมาท์มอยละกันเพราะว่าคิดถึง Fanpage ทุกคนแล้วก็ แบบคือถ้ามัวแต่รอรีวิวจากกล้องใหญ่ก็คงแบบอีกนานใช่ไหมก็เลยในมือถือไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องพูดก็ยังพูดไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็พยายามแล้วนะขอโทษจริงๆใส่รีเทนเนอร์นะคะก็พยายามพูดชัดอยู่นะ <laughs> ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะทุกเสียงที่แบบคอมเมนต์มาจ้ะมาเม้นต์กันบ่อยๆนะโอเคบ๊ายบาย